قال الله تعالى وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. Dan ialah Allah Ta'ala itu Tuhan yang menyuruh akan angin menghembus antara hadapan rahmatnya. Datang angin dahulu daripada hujan, menyuka dengan datang hujan. และคือว่า Allah Ta'ala นั้นคือ Tuhan เป็นพระเจ้า yang menyuruh akan angin mengembus เป็น Tuhan ที่ได้ใช้ให้ลมพัด ใช้ให้ลมเป่า antara hadapan rahmatnya นะระหว่างข้างหน้ารอห์มัตของพระองค์ ให้ลมเป่านำหน้ารอห์มัต Datang angin dahulu daripada hujan ลมละจะมาก่อนจากฝน ฝนจะตกนั้นลมมาก่อนไหมเนาะ Menyuka dengan datang hujan บอกความสนุกว่า ฝนจะมาแล้วนั้นลมมาแล้ว นะ ใครหลายลมมาล่ะ อัลลอฮฺตะอาลาเลย นะ ได้ให้ลมเดี๋ยวนี้ พัด นำรอห์มัตมาคือนำฝนมา คือลมเดี๋ยวจะมาก่อนจากฝน ทำไมลมมาก่อนจากฝนล่ะกลายว่าบอก ให้เราสนุกว่าฝนจะตก นะพอลมมาเดี๋ยวจะเก็บเลยแหละคนตากผ้าตากปลาแห้งตากเคยตากอะไรนะจะได้เก็บเลย เก็บเลยไหมเนาะ
ชงขาวเนี่ยเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวส่งข่าวเนี่ยเนาะ นะ hatta idza aqallat sahaban thiqala Hingga apabila menanggung ia akan awan yang berat dengan air hujan. จนกระทั่งว่า apabila menanggung ia เมื่อนึงว่าได้ผ้าและลมนั้น akan awan ผ้าก้อนเมฆ yang berat ที่หนัก dengan air hujan, dengan air hujan ด้วยน้ำฝน นะ คือ ตอนแรกที่ฝนจะตกก็ลมพัดก่อน นะพัดมันจนกระทั่งว่าพัดนั้นนะจนกระทั่งว่าลมนั้นได้ผ้าก้อนเมฆที่หนัก หนักด้วยน้ำฝนนั่นว่า สุกนาฮูลิบาลาดิมมัยยิต Kami halau akan dia awan เราได้ขับไล่กับมันตรงนี้คืออะไรอาวันก้อนเมฆ เราได้ขับไล่กับก้อนเมฆนี่คือประเด็นnegeri yang mati ไปยังเมืองที่ตาย ขับไล่ก้อนเมฆไปยังเมืองที่ตายเมืองที่ตายคือ เมืองที่ฝนไม่ตกเมืองที่แห้งแล้งแต่ถ้ากล่าวว่าเป็นเมืองตาย Dengan tiada tumbuh-tumbuhan เมืองตายหรือเดียวตายโดยที่ว่าไม่มีพืช นะ ไปตุฮันก็ให้ ก้อนเมฆ ได้ขับไล่ก้อนเมฆให้ไป ในแผ่นดินที่ไม่มีพืช แผ่นดินไม่มีพืชก็เรียกเมืองตาย Kerana menghidupkan dia เพราะต้องการจะให้เป็นเมืองนั้นเมืองที่ว่าเมืองตายที่อะไรต้องการให้เป็น ให้ฝนตกพอฝนตกก็มามีพืชขึ้นมาถ้าก็ว่าเมืองนั้นเป็นเมืองเป็นล่ะ เมืองตายในเมืองที่ฝนไม่ตกแต่ก็พืชก็ไม่มี เลยอัลลอฮฺตะอาลา ได้ขับไล่ก้อนเมฆนั้นให้ไปตกในเมืองที่ว่า ไม่มีพืช เลยทำให้เมืองนั้นเป็นเมืองเป็นทำให้มีพืชขึ้นมา فأنزلنا به الماء Maka kami turun dengannya negeri itu akan air hujan itu. Nah. Maka kami turun dengannya ดังนั้นเราก็ ให้ลงกับมันกับเมฆเดี๋ยวนี้ negeri itu กับมันจะจดอะไร negeri itu lah ที่นั้น Maka kami turun dengannya ke negeri itu นะ เลยเราก็ให้ลงด้วยเมืองนั้นนะเมืองที่ตายเดี๋ยวนี้ akan air hujan itu กับน้ำฝนนั้น อัลลอฮฺตะอาลาให้ น้ำฝนนั้นตกลงในเมืองที่ตายอย่างเดียวนี้นะ คือเมืองที่ไม่มีพืชเมืองที่แห้งแล้ง فأخرجنا به من كل الثمرات Maka kami keluar dengannya air itu ที่เรายกของยอกับ air itu ni. Maka kami keluar dengannya dengan air itu nanti rajak ตามมาต่อเลย ดังนั้นเราให้ออก ด้วยน้ำนั้นด้วยน้ำฝนนะ daripada segala buah-buahan จากทั้งหมดผลไม้ ผลไม้อย่างเดียวนี้ นะออกมาด้วยสาเหตุมีน้ำไหม สาเหตุฝนตกสาเหตุมีน้ำฝน ถ้าหากว่า ไม่มีน้ำฝน มันออกดอกบางที่ออกลูกมาแล้ว นะแต่มันแห้งเสียหมด จะไม่ได้กินถ้าว่าไม่มีน้ำฝน หรือว่า ไม่รดน้ำมันออกมาแล้วมันจะแห้งมันจะไม่มีลูก มันจะไม่มีเหยื่อนะ Kadzalika nukhrijul mauta Seperti demikian itu เหมือนอย่างนั้นแหละ เหมือนอย่างกับเมืองที่ตายแล้วในเมื่อเมืองที่ว่าแห้งแล้งไม่มีอะไรงอก พอฝนตกมันจะงอกขึ้นมาไหมเนาะ Keluar buah-buahan itu เหมือนอย่างกับนั้นและเหมือนอย่างกับที่ว่าผลไม้มันออกมานั้น Kami keluar akan segala orang yang mati เรา ให้ออกมากับทั้งหมดคนที่ตาย Daripada kubur mereka itu ออกมาจากกูโบของพวกเขา hidup ในสภาพที่เป็น นั่นแหละ นะอัลเลาะห์ตะอาลาให้ คนที่ตายไปแล้วออกจากกูโบอีกแล้วให้เป็นลบ เหมือนอย่างกับเมืองที่ตายเมืองที่ไม่มีหญ้าไม่มีต้นไม้ พอฝนตกจะมีต้นไม้งอกขึ้นมามีหญ้างอกขึ้นมา อันนี้พ่อด้านที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้คนเป็นลบจากกูโบนี้ อัลเลาะห์ตะอาลาให้ฝนตกหนักกัน <laughs> ตกหนัก ตกหนัก พอน้ำแห้งนั่นนะฮะ มนุษย์เป็นลบขึ้นมาแต่ว่างอกมือก็ ดอกเห็ดนะเขาว่า งอกเป็นมันก็ดอกเห็ดนะ นะ ที่นั่น ตอนนั้นแหละชีวิตอยู่แต่ว่าบางทีข่าวว่าเอ๊ะมีในหลังกู นะ
ตรงนั้นเราว่ามันทำปายุเอียนปายุเอียนซ้อนโรงเรียน เราว่าจะทับลงมาค้อนละอยู่ <laughs> เราว่ามันล็อกละ
อ่าฮะ ถึง
ล็อกแล้วล็อก
ตัวโนบอกกับหรือ
ค้อนอะไรไหนเลยแล้วมันบอก <laughs> ก็วัดเตียนวัดแล้ว
มันกลัวคนกลัวกับค้อนเราขึ้นไม่ได้เออ
<laughs> จิกขึ้นเรือมารกลงค้อน เราว่าล็อกแล้วมัน
นะ La'allakum tazakkarun, mudah-mudahan kamu terima pengajaran sekalian. บางที่พวกเจ้าจะได้รับบทเรียนกันทั้งหมดเลย มาได้รับบทเรียนมาก็beriman kamu dengan พวกเจ้าก็ได้อีมัน นี่ มนุษย์จะสงสัยว่า คน นะในเมื่อตายไปแล้วจะเป็นลบมาคือไหมนะ นี่เราแต่ละยกตัวอย่างว่า หญ้าตายไปแล้วเนี่ย หญ้าตายไปแล้วต้นไม้ตายไปแล้วพอฝนตกมันจะงอกขึ้นมา เชื่อเรื่องกันคนเราตายไปแล้ว นะถึงเวลาจะให้งอกว่าในขวานใช่ นะน้ำจุ่ม นะ น้ำแห้งนั่นก็งอกขึ้นมาละเป็นลบ